จะให้พี่ลดค่าเช่าบ้านให้เหรอ พี่ลดไม่ได้หรอกนะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอออกดีกว่านะคะ ไม่ได้ขายของด้วยอะค่ะ เฮ้ยค่าเช่าบ้านใกล้จะถึงแล้วยังไม่มีเงินเลย จะทำยังไงกันดีเนี่ย งานก็ไม่ได้ทำตกงานโควิดมา3 เดือนแล้ว จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเช่าบ้านจะค่ากินค่าใช้สารพัด คิดแล้วเหนื่อย
นั่นสิ เงินได้เงินมา5,000 บาทแต่ก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าบ้านไหนจะกล้ากินค่าใช้อีกเดือนหน้าไม่รู้จะมีอะไรใช้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ขายของก็ไม่ได้คนก็ไม่ค่อยมีไม่รู้จะขายใครใครจะซื้อก็ไม่รู้เนี่ยโอ้แย่จริงๆเลยช่วงนี้โอ้เครียดมากเลยเนี่ยทำไงดีเนี่ยโอ้ย
ฮัลโหล น้องเบส
โอ้สวัสดีค่ะ
นี่พี่เองนะ พี่จะโทรมาถามถึงเรื่องค่าเช่าห้องอะค่ะ พอดีห้องน้องอะค่ะยังไม่ได้จ่ายให้พี่เลย พี่เห็นว่าห้องอื่นเขาจ่ายกันหมดแล้ว แต่ค่าห้องเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ลดนะ ก็ยังค่าเท่าเดิมนะ5,000 บาท ยังไงน้องก็อย่าลืมโอนมาล่ะ พี่รออยู่ พี่เราจะออกไปซื้อของข้างนอกเนี่ย พี่รอน้องอยู่นะ
อ่าได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
เบส สงสัยเราต้องหาที่เช่าที่อยู่ใหม่แล้วล่ะ เจ้าของห้องอ่ะเขาไม่ยอมลดค่าเช่าให้เราเลยอ่ะช่วงนี้ลำบากอยู่ด้วยเราก็ต้องใช้เงินอย่างจำกัดอ่ะ เราคิดว่าลองต้องหาที่อยู่ใหม่แล้วล่ะ เดี๋ยวลองคุยกับเจ้าของห้องใหม่ก็ได้นะ
เออเบสก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ ถ้าเราลองโทรไปคุยกับเจ้าของบ้านดู เดี๋ยวเราอาจจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้วเดี๋ยวก็โทรไปคุยกับแกดูอีกทีเราอยู่แบบนี้มันไม่ไหวจริงๆอ่ะค่าเช่าบ้านมันแพงจริงๆอ่ะอืม
ใช่
แล้วเดี๋ยวลองโทรไปคุยเขาดู ฮัลโหลพี่คะ
ฮัลโหลน้องเบสว่าไง
ช่วยลดค่าเช่าบ้านให้หน่อยได้ไหมคะเดือนนี้ไม่มีมากพอที่จะจ่ายหมุนเงินไม่ทันเลยอะค่ะงานไม่ได้ทำกันมา3 เดือนแล้ว
จะให้พี่ลดค่าเช่าบ้านให้เหรอ พี่ลดไม่ได้หรอกนะ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอออกดีกว่านะคะไม่ได้ขายของด้วยอะค่ะ
พี่เก็บแบบนี้มาทุกเดือนเนี่ย5,000คนอื่นเขาก็เดือดร้อนพี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันทำไมหนูไม่นึกถึงพี่บ้าง พี่ก็เดือดร้อน
เพราะว่าอยู่ต่อไม่ไหวจริงๆอะค่าน้ำค่าไฟก็แพงเกินไปอะค่ะ
หนูก็เดือดร้อนก็เรื่องของหนูไปสิแต่พี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันพี่ก็ต้องเก็บ5,000อย่างเงี้ยเท่าเดิมคนอื่นบ้านอื่นเขาก็ไม่ได้ว่าจะลดค่าเช่าบ้านหรอกทุกคนเขาก็เก็บแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ น้องก็ลองไปคิดดูนะจะอยู่หรือไม่อยู่ก็เรื่องของน้องนะพี่ก็เดือดร้อนเหมือนกันแค่นี้แหละ
ค่ะเดี๋ยวจะลองคุยดูอีกทีนะคะค่ะสวัสดีค่ะ เจ้าของห้องก็ไม่รู้อะไรโทรไปก็พูดจาก็ไม่ดีสงสัยเราคงต้องย้ายบ้านจริงๆแล้วแหละ
เฮ้ย จะให้ลดค่าเช่าบ้านอีก ขนาด5,000เนี่ยก็ถูกที่สุดแล้วที่อื่นเนี่ยตั้งเป็นหมื่นของเรา5,000ถูกที่สุดแล้วคนอื่นเขาก็เก็บกันอย่างนี้อ่ะ น้องเบสอยู่หรือเปล่าอ๋ออยู่พอดีเลย พอดีที่พี่โทรมาเมื่อกี้อ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พี่อยากจะมาคุยเรื่องค่าเช่าบ้านว่าน้องเนี่ยจะเอายังไงกันแน่คะเพราะว่าพี่เนี่ยก็ลดไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะน้องจะอยู่ต่อหรือน้องจะไม่อยู่ต่อพี่ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ
คืออยู่ต่อไม่ไหวแล้วอะค่ะพี่เพราะว่าค่าเช่าบ้านถ้าทำงานอยู่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้เราไม่มีงานที่จะทำของก็ไปขายไม่ได้อะค่ะจะให้อยู่ต่อยังไงแต่ถ้าจี้ลดค่าเช่าบ้านให้สักนิดนึงก็อาจจะอยู่ได้ต่อแต่ถ้าจี้เห็นว่าไม่อยากจะลดให้ก็เบสก็ออกอะค่ะ
ก็ ลดไม่ได้แล้วค่ะพอดีว่าพี่ก็ให้ราคาที่ดีที่สุดแล้ว5,000บ้านอื่นเขาก็ไม่ได้ลดกันนะคะน้องจะอยู่ต่อหรือว่าไม่อยู่ต่อ ก็ถ้างั้นเงินมัดจำของน้องอะค่ะที่จ่ายค่าล่วงหน้ามา5,000นะคะถ้าพี่คำนวณแล้วหักลบจากบ้านอะไรที่มีการเจาะฝาผนังหรือน้ำไฟอะไรเนี่ยพี่หักลบแล้วอะค่ะก็เหลือแค่5 บาทนะคะน้องโอเคไหม5 บาทน้องยังจะเอาไหมคะ
โอเคค่ะจี้เอาไปเลยค่ะ5 บาทไม่เป็นไรค่ะเบสก็ไม่ต้องเอามาให้ดูนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะย้ายออกเลยค่ะเดี๋ยวจะรีบเก็บของย้ายออกเลย
ได้ค่ะได้ค่ะ
รีบเก็บของสิจี้เขามาว่าแล้วเนี่ยเราต้องรีบไปแล้วเร็วๆเข้า
เออไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ มันลดก็ไม่ยอมลดเลยเนี่ยค่าเช่าบ้านเนี่ย เขาเดือดร้อนกันหมดที่อื่นเขาลดทำไมที่นี่เขาไม่ลดอ่ะโอ้
คนบ้าอะไรใจจืดใจดำจริงๆเลยเราต้องไปหาบ้านใหม่อีก
ไปกันเถอะ
ไป
หาที่อยู่ใหม่กันดีกว่า
มานั่งคิดดูแล้วก็ เราน่าจะลดค่าเช่าบ้านให้กับลูกบ้านก็ดีกว่าเนาะ ลดสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเพราะว่ารายได้ของเรา ก็มาจากที่ลูกบ้านเนี่ยได้เช่าบ้าน ถ้าลูกบ้านออกไปแล้วห้องนึง เราก็จะรายได้ลดลง ไหนยังแต่หนี้ที่เราต้องเอาไปปิดอีกเราก็ทุกข์ใจไม่แพ้ไปกับเขาเลยแต่ทำไงได้เขาออกไปแล้ว เราก็ต้องหาลูกบ้านคนใหม่มาแต่ไม่รู้ว่าจะหาได้ตอนไหนอีก จะโทรกลับไปง้อให้เขากลับมาเช่าอยู่ ก็ไม่น่าจะทันแล้ว ถ้าย้อนกลับเวลากลับไปได้ก็คงจะต้องลดค่าเช่าบ้านให้เขาจาก5,000เหลือสัก2-3,000ที่เขาขอก็ยังดีเพราะทุกฝ่ายตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่ ทุกคนก็แย่ไปหมด ถ้าเราได้ลดต่างคนต่างลดมันก็จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้ตามหลัง ถ้าเราลดให้เขา เขาก็คงจะต้องเช่าอยู่ต่อกับเราไปนานๆเราก็จะได้ไม่ต้องเสียลูกบ้านเพื่อนบ้านที่ดีไป ฮัลโหล อ๋อ ลืมบท
เฮ้ย ค่าเช่าบ้านจะถึงแล้วเนี่ย ไม่มีเงินเลย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว